สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ เมื่อคืนนี้เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เซอร์ไพรส์นะครับ เปิดโตนักร้องใหม่นะครับ มาเสริมทัพนะครับพี่น้องนะครับ ป๊าด FC หลายคนหลายท่านก็ตกใจนะครับว่าอาจารย์วิเชียรมาได้อย่างไรครับพี่น้องนะครับ ระดับอาจารย์ครับพี่น้องมาเองครับ อาจารย์ลำซิ่งนะครับพี่น้องนะครับ ระดับครูเลยนะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ บอสบิ๊กลาวก็โพสต์แบบซี้นะครับ บอกว่ายินดีต้อนรับวิเชียรโตเกียว ประจำวงคอนเสิร์ตโตเกียว ตลอดทั้งฤดูกาลนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ใส่แฮชแท็กหมอลำวิเชียรเชื้อทองนะครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้องนะครับ FC หลายคนหลายท่านก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ดีใจครับพี่น้องนะครับ บางคนบางท่านเนี่ยก็เป็น FC ของอาจารย์วิเชียรอยู่แล้วครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นเนี่ยอยู่ประจำลำซิ่งของเพิ่นครับพี่น้องนะครับ คนนี้นะครับ FC นะครับ ก็คอมเมนต์ว่ายินดีต้อนรับสู่บ้านโตเกียวมิวสิคนะคะนะครับ ยินดีต้อนรับอาจารย์วิเชียรนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเลิศค่ะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าข้อยเนี่ยก็เป็น FC ของอาจารย์วิเชียรอยู่แล้ว แฮ่งมาอยู่โตเกียว ข้อยแฮ่งมักคักซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้อง คอมเมนต์เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ว่ายินดีต้อนรับ แล้วก็รักอาจารย์วิเชียรมากๆนะครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า แม่นพี่ที่ร้องเพลงคู่กับใหม่พัชรีบ่ค่ะ แกร้องม่วนค่ะนะครับ พี่น้อง ระดับครูสอนร้องรำให้พี่ใหม่เลยค่ะ แม่นครับพี่น้องนะครับ ลาวเนี่ยเป็นระดับครูเลยครับพี่น้องนะครับ ป๊าดทุกท่านครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสะออนเด้นะครับพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่ายินดีต้อนรับเด้อ ข้อยมักหลาย ขอให้ปังๆเด้อซั่นพี่น้อง คนนี้ก็บอกว่าตื่นมาก็เป็นข่าวดีโลด ข้อยดีใจคักซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเราทายถูกละ ยินดีต้อนรับ ชื่นชมมาตลอดคนนี้ รอดูความปังนะคะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ ซั่นพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ อาจารย์วิเชียรนะครับ เพิ่นก็เคยมาซอยบอสบิ๊กอยู่ช่วงหนึ่งครับพี่น้องนะครับ มาซอยแนะนำ มาซอยน้องๆเนี่ยร้องเพลงครับพี่น้องนะครับ อยู่ช่วงหนึ่ง นั่นแหละครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ข่าวด่วนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ